ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบการจัดตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการระบาดของโควิด -19 เพื่อทำงานในลักษณะเดียวกันกับศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือศบค พร้อมทั้งตั้งคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจขึ้นมา1ชุดมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและกรรมการรวม 22 คนทำหน้าที่จัดทำข้อเสนอและกรอบแนวทางการดำเนินมาตรการทางเศรษฐกิจการฟื้นฟูเศรษฐกิจทั้งในระยะสั้นและระยะยาวรวมทั้งกำกับดูแลและควบคุมติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่คาดว่าคณะกรรมการชุดนี้จะเริ่มนัดประชุมนัดแรกโดยเร็วที่สุดค่ะ สำหรับโครงสร้างคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะคะและมีรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายเป็นรองประธานส่วนกรรมการมีรัฐมนตรีจาก 11 กระทรวงและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยตัวแทนจากสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยและเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.เป็นกรรมการและเลขานุการ นอกจากนี้ยังตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนมาตรการบริหารเศรษฐกิจมีนายไพรินทร์ชูโชติถาวรเป็นประธานทำหน้าที่ขับเคลื่อนมาตรการบริหารเศรษฐกิจให้มีผลในทางปฏิบัติเร่งรัดติดตามการดำเนินมาตรการของหน่วยงานต่างๆค่ะ